เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะ เบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่น เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่าสบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้ มีคนถามผมมาเยอะมากๆนะครับผมว่าเราสามารถทำเจ้า Sung Jin Woo ได้ไหม ตอบตอนนี้เลยว่าได้ครับ อ่ะเดี๋ยว Noob to Pro คลิปนี้เราไปทำเจ้า Sung Jin Woo กับเจ้า Starrk กันนะครับผมก่อนที่ดูคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ป่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเจ้า Sung Jin Woo กันดีกว่านะ ขั้นแรกเลยนะครับผมให้เราไปที่เกาะแห่งการลง raid นะ เมื่อเรามาถึงเกาะลง raid แล้วนะครับผมถ้าเราเปิด dungeon มาเนี่ยเราจะไม่เห็น dungeon ของเจ้า Sung Jin Woo นะ แต่เราสามารถมาแลกอาวุธมันได้ตรงนี้ครับ อ่า dungeon เมดันนะทุกคน Exchange นี่มันจะมีในส่วนของบาสกา dagger นะครับผมแล้วก็ Night Dagger ซึ่งเราต้องการ ห้าร้อย dungeon เมดันนะในการแลกก็ต้องลงไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะสะสมเหรียญครบตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ สามร้อยสี่สิบแปด เหรียญใช่ไหม เราก็เลือกสัก dungeon ที่จะลงนะ ผมจะเลือกเป็นในส่วนของ Corrupted ละกันนะครับผมเลือกเป็น Corrupted เพราะว่ามันได้ในส่วนของ Corrupted Ticket แล้วก็ลงค่อนข้างที่จะง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ ตอนนี้เรามีแค่ดาบเทพเงา วี สอง ใช่ไหม แค่ดาบเทพเงา วี สอง กับในส่วนของเผ่าดีๆสักเผ่า อันนี้ผมใช้เป็นเผ่าแวมไพร์นะครับผมเพราะว่ามันตีแล้วดูดเลือด ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ตีแล้วดูดเลือด เราก็ลง raid ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสะสม dungeon เมดัมครบ หนึ่งพัน อันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงดันก่อน ซึ่งเผ่าแวมไพร์มันก็ดีอยู่นะดูดิ คือถ้าเราเป็นผู้เล่นใหม่แล้วเรามาลงดันเจ้าตัวนี้ ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะโซโล่แบบเลือดไม่ลดได้อยู่แล้วครับ ผมจะเปิด stat ให้ทุกคนดูนะ ตอนนี้ stat ของผม Defense A นะครับ แล้วก็ Sword A นี่ขนาด A นะ มันยังโดนตีเกือบตายเลยอะแล้วก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ด้วย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม stat ผมน้อยจังวะ อืม จริงๆ stat มันต้องเยอะกว่านี้ อ๋อ ผมรู้แล้ว เราไม่มีเสื้อ <laughs> เพราะว่าเสื้อมันจะบวก เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ปะ หรือว่า เจ็ดพันห้าร้อยวะ จำไม่ได้เหมือนกันครับ แต่เราต้องลงเจ้าตัวนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะเนาะ จนกว่าจะได้ dungeon Maidan ครบ หนึ่งพันห้าร้อย โอ้ นี่ไง ระหว่างที่เราลงเจ้าตัวนี้เราจะได้ในส่วนของ Accessory มาด้วย เอ้ย <laughs> นี่ไงทุกคน Accessory ที่ผมพูดถึงเสื้อของ Starrk ครับ ก็คือผมแอบไปฟาร์มมานี่ครับผม ผมแอบไปฟาร์มมาก็ดูดิ มีสมุดสี่เล่ม มีเอ่อ Lucky Wish นะครับผม เลเวลสิบ แล้วก็มี Limit Break Stone หนึ่งร้อย กว่าอันเลยนะ ก็ไปแอบฟาร์มมานิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มในส่วนของอาวุธเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลงก่อนสักครู่นะ
Eighty minutes later.
โอเคครับ หลังจากที่เราลง raid มาสักพักนะ เราก็สะสมเหรียญ raid ครบ หนึ่งพัน เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วเราก็มาคุยกับเจ้า เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะ เราจะแลกอยู่สองอย่างครับ นั่นก็คือบาสกะ dagger แล้วก็ไน dagger เพื่อทำ Sung Jin Woo นะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็น่าจะมีวัตถุดิบครบแล้วไหม เดี๋ยวผมดู title ก่อน เอ่อ โอเค ตอนนี้ title ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าเราจะทำ title เจ้าตัวนี้ยังไงนะ ให้เราไปที่เกาะตัวนี้ครับ อ่า แล้วก็มาคุยกับเจ้า Sung Jin Woo ที่หลบอยู่ตรงนี้ อ่า มันก็จะให้ quest เรามานะครับผม โดย quest มันจะให้เราโดนฆ่าโดยคนที่มีฉายาเจ้าตัวนี้ครับ Betrayer อ่า หนึ่งร้อย ครั้ง ต้องเฉพาะคนที่มีฉายาเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆช่วยก็น่าจะมีหลายคนรู้แล้วแหละว่าฉายาตัวนี้ได้มายังไง หรือยังมีคนไม่รู้ ถ้าคนที่ไม่รู้นะครับว่าฉายา Betrayer หามาได้ไง เราไม่สามารถที่จะสุ่มได้แบบปกตินะ เราต้องมาคุยกับเจ้าตัวนี้ครับ กิฟฟิน อ่า โดย quest ของมันนะครับ มันจะให้เราไปฆ่า player ทั้งหมด ห้าสิบ ตัว ก็รวมๆกันแล้ว ถ้ามีตัวไก่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับผม กว่าจะสามารถที่จะทำฉายาเจ้า Sung Jin Woo ได้ ซึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวประมาณชั่วโมง สองชั่วโมงอะ่ะ อืม โคตรนานเลย อ่ะ เราก็มีทุกอย่างครบแล้วนะครับผม เอ้ย ทุกอย่างไม่ครบดิ ยกเว้นนิสัย นิสัยของเราคือ Black Siren เราต้องการนิสัยของ Monarch โอ้โห ค่อนข้างที่จะลำบากนะสำหรับตัวไก่ผมไม่มีในส่วนของเอ่อ ability ของ Gatekeeper ไม่สามารถที่จะวาร์ปไปไหนได้ แต่เรามีในส่วนของ ability reroll หนึ่งพันห้าร้อย อันอยู่แล้วนะ แต่ขี้เกียจกดครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาหาฉายาของเจ้า Sung Jin Woo กัน เอ้ย ไม่ใช่ฉายา นิสัย Monarch อืม เมื่อกี้เราได้ Shadow Monarch มาพอดี เป็นนิสัย Exotic อันแรกที่ออกด้วยนะ แล้วก็ได้พอดี โอ้โห ดวงค่อนข้างที่จะดีครับ อ่า ทุกอย่างค่อนข้างที่จะแจ่มจันทร์เมืองพิจิตรอะเนาะ เราก็ทำได้แหละ Sung Jin Woo โอเค ครบแล้วแหละ ทำเลยครับ อืม ได้มาแล้วดาบ Sung Jin Woo อ่าไหนดู damage เราดิ damage ของเรา โอ้โห <laughs> ลืมไปว่านิสัยมันหายด้วย เอ้ย ใช่ นิสัยลืม นี่ผมค่อนข้างที่จะลืมนะ นิสัยหรือว่าฉายาเนี่ย title title นะครับผมผมจะเรียกว่าฉายานะ แล้วก็เจ้าตัวเอ่อที่เราใช้อยู่เนี่ยแบ็กไซเลนผมก็จะเรียกว่านิสัย เออ โอ้โห ไหนดู damage อืม damage อยู่ที่สี่แสนห้าแสนก็ไม่ถือว่าแย่ เพราะว่าเราไม่ได้อัปเกรดในส่วนของดาบด้วยเราไปตีบวกดาบให้มันบวกห้ากันครับว่า damage ที่เราทำได้เนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะไหนเช็คดิเอ่อ Enchant Stone มีครบ โอเค ไอ้ Lucky Wish นี่ดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่ามันตกปลาคูณสองอะทำให้ของผมค่อนข้างที่จะเฟ้อดูดิ ทุกอย่างเจ็ดร้อยห้าสิบเกือบเกือบทุกอันนะมันดีมากๆเลยนะ ใครที่มี Lucky Wish นะครับผมหรือว่ายังไม่มี Lucky Wish นะ ให้รีบๆหาเลย สามารถเข้ามาหาแลกได้ที่ Discord ของผม อืม ครบห้าเป็นที่เรียบร้อย ขออนุญาตดู damage หน่อยฮึบ damage อยู่ที่หกแสนเกือบล้าน อืม ก็พอได้อยู่นะครับผม แล้วก็ต่อไปสิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือ title Lost Robos มัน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 เรียกว่าอะไรนะ title ของ Starrk นะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน แล้วก็ title ของเจ้า Starrk เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่พอสมควรนะ เพราะว่ามันคูณเงินเจ็ดครับ คูณ อี เอ็กซ์ พี เจ็ด เท่า แล้วก็คูณ gem อีก เจ็ด เท่านะ ซึ่งถ้าเราจะไปสะสมในส่วนของหัวใจเพื่อเอาไปแลกเอ่อ Valentine Angel นะ มันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับผม แล้วก็ President เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตีในส่วนของ ดี โฟร์ ซี กี่ตัวถึงจะได้ แล้วก็ damage ที่เราทำได้นะตอนเนี้ยมันยังไม่ถึง หนึ่ง ล้านเลยนะครับผม มันค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาในการตีเจ้า Funny Valentine นาน ผมก็เลยมองว่าเราทำในส่วนของ Lost เอ่อโบโลเนี่ย เจ้า Starrk เนี่ย ก่อนน่าจะดีกว่านะครับผมว่ามันทำง่ายมากๆ เพียงแค่เราตีเจ้า Starrk ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตัว มันก็น่าจะการันตีป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใช่นะครับผม โดยวิธีการเสกเจ้า Starrk นะ เราต้องตี creep ในเมืองนี้นะครับผมให้ครบทั้งหมด ห้าสิบ ตัว เราจะสามารถเสก Starrk ได้ทั้งหมด หนึ่ง ตัวนะ โดยถ้าเราจะต้องการเอ่อตี ยี่สิบห้า ตัว เราต้องตี creep ในเมืองนี้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ตัวครับ ส่วนวิธีในการ เอ เอฟ เค ในการตี creep นะ ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของดาบเทพเงา วี สอง ครับ อ่า อุ้ย ดาบเทพเงา วี สอง ไม่ได้บวกด้วย เอ่อ มันตีทีเดียวตายวะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค ตีทีเดียวตาย อันนี้ได้อยู่ แล้วก็เราต้องมี auto click ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำในมือถือนะครับผม เพราะว่าผมมี UgPhone UgPhone มันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการ เอ เอฟ เค แบบที่ไม่ต้องเปิดจอไว้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ UgPhone ดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของแอป UgPhone แล้วนะครับผมเจ้าแอป UgPhone ตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดค้างได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมถ้าเราปิดในตัว UgPhone ไว้แล้วเนี่ยมันก็ยังฟาร์มให้เราอีก ซึ่งค่อนข้างที่จะดีมากๆผมเลยใช้ตัวนี้ในการที่จะ เอ เอฟ เค นะครับผมหรือเพื่อนๆมีในส่วนของโทรศัพท์ก็ใช้ในส่วนของโทรศัพท์หรือบน พี ซี ก็ใช้แอป Emulator อื่นๆแต่แนะนำ UgPhone มากกว่านะแล้วก็ให้เราเตรียมในส่วนของ Auto Click มาสักตัวนะครับผมอ่ะแล้วให้เรามาตรงนี้ครับนี่มายืนอยู่ตรงทางม้าลายตรงนี้แล้วก็หันหน้าเข้าเสาไฟครับอ่ะพอเราหันหน้าเข้าเสาไฟแล้วนะให้เราลองกดใช้ skill หนึ่งทีครับให้สังเกตว่า creep มันจะตายทั้งหมดสามตัวหรือเปล่าถ้า creep ตายทั้งหมดสามตัวแล้วเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วนะโอเคแล้วเราก็ตั้ง auto click ไปเลยนะครับผมอ่าอันแรกตั้งไว้ตรงตัว Z อันที่สองตัว X แล้วเราก็ตั้งนาทีไว้ด้วยนะผมจะเปลี่ยนเป็นวินาทีนะครับผมประมาณหกวินาทีถึงจะใช้ skill ที่สองได้อะแล้วก็อันที่สามอยู่ที่ skill ตัว C ครับจะตั้งไว้ประมาณสิบสองวินาทีนะถึงจะใส่เอ่อถึงจะใช้ skill ตัวใหม่ตัว C เออนั่นแหละแล้วก็ตั้งไว้ครับได้ไหมได้ไหมทุกคนอ่ะอย่างนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับผมตั้งไว้เอาที่ทุกคนถนัดเลยก็ได้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะกะระยะเวลาไว้เท่าไหร่เหมือนกันเราก็ฟาร์มไว้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะครบ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนะโอเคเดี๋ยวเราทำ skip กันเลย
The next day.
ตอนนี้ก็ครบสองชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราฆ่า creep ไปทั้งหมดกี่ตัวนะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตัวโอ้โห หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตัวสองชั่วโมงโอ้โหทุกคน <laughs> เราจะตีไหวป่าวะคือตอนนี้มันไม่สามารถที่จะเสก Starrk ได้รัวๆแล้วนะครับผมเราสามารถเสก Starrk ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะเหมือนเขาจะปรับแก้ไปนะครับผมอ่าดูดิคือผมเสกได้แค่ตัวเดียวแต่ก่อนอะเราสามารถเสกทับกันได้เลยเดี๋ยวผมจะเอา ไอ ดี ไก่อีก ไอ ดี หนึ่งเข้าเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็เอา ไอ ดี ที่เราเล่นอยู่นะตอนนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะว่าผมไม่ถนัดในการเล่นบนโทรศัพท์หรือว่าแอป Emulator นะใครที่มีเพื่อนก็เรียกเพื่อนเข้ามา on ไว้นะครับผมแล้วก็รอตีพร้อมกันเนาะอ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ในแพลตฟอร์มของ พี ซี แล้วนะครับผมสะดวกกว่าการเล่นบนมือถือเยอะเลยเดี๋ยวเรามาตีเจ้า Starrk กันนะว่าเราจะได้ในส่วนของ title ตอนตัวที่ยี่สิบห้าจริงไหมนะเดี๋ยว time skip ไปเลยนะครับผมแล้วถ้ามีวัตถุดิบครบนะผมจะทำเจ้า Starrk แอล แอล ด้วยนะเพราะว่าเราขาดแค่เอ่อ title นะครับผมขาดแค่ title แค่นั้นเองแล้วก็ในส่วนของคอด้วยไหม <laughs> ขาดในส่วนของคอด้วยแต่ทูโฮโคมิเคียวเรามีอยู่แล้วนะขาดแค่สองอย่างซึ่งน่าจะตีได้อยู่หรอกเพราะว่าเกือบสามสิบกว่าตัวที่ผมสามารถเสกได้ อืม โอเค เมื่อกี้เราปลดล็อกในส่วนของ title พอดีน่าจะครบแล้วไหม น่าจะครบแล้วนะครับผม ยี่สิบห้า ตัวอาจจะรวมก่อนหน้าที่ผมตีไปแล้วด้วยก็ได้นะ เออ มันน่าจะ stack ทับไว้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเช็คในส่วนของ title ของเราดีกว่า แล้วก็ที่ตีมาเมื่อกี้ผมไม่ได้ในส่วนของ core เลยนะ แล้วก็พลังงาน Energy ครับ เรามีอยู่ ยี่สิบแปด อัน เอ้ย ไม่ได้ core เลย core น่าจะออกยากสุดๆเลย แต่มาเช็ค title ก่อน อืม นี่ไง ได้มาจริงๆครับ คูณเพชร เจ็ดจุดห้า แค่นี้เราก็สามารถที่จะร่ำรวยเงินทองได้แล้วนะ แล้วก็มีเวลาว่างไปตีเจ้า ดี โฟร์ ซี เพื่อเอา title ที่มันดีที่สุดนะตอนนี้ไหม เออ ก็น่าจะทำอย่างนั้นได้ แค่นี้ทุกคนก็น่าจะเริ่มเล่นใหม่ได้แล้วนะครับผม สามารถทำทุก ability ในเกมสบายๆได้เลยนะ แต่ก่อนที่จะจบคลิปนี้กันไป เดี๋ยวผมขอมาทำเจ้า Starrk ดีกว่านะครับผม เราขาดอยู่ไม่กี่อย่างเองนั่นก็คือ Energy หนึ่งร้อย อัน แล้วก็ในส่วนของ Lost Lobos Core <laughs> เวลาจะพูดนี่มันเสียงเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะ แล้วก็ Starrk Barrel แล้วก็ Handle ก็สามารถสุ่มได้จากตู้ปาจิงโกะเลยอะ ไหนๆก็ไอ้นี่แหละ เดี๋ยวเราไปสุ่มไว้เลยดีกว่า เพราะว่าเรามีเงินตั้ง สองร้อย ล้าน โอ้โห ค่อนข้างที่จะร่ำรวยเงินทองทุกคน ฟาร์มไปฟาร์มมามีเงินอยู่ สองร้อย ล้าน เฮ้ย มันเกินไปเปล่า อืม หา แป๊บเดียวน่าจะได้นะครับ สำหรับ Gun Barrel แล้วก็ Handle Starrk เอ่อ Gun Barrel นี่ไง Gun Barrel มีตั้ง ห้าสิบแปด แล้วก็ Handle เรามี หกสิบสี่ เหลือแค่ Core แล้วก็ Energy เราก็ได้เจ้า Starrk เลย เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มสักครู่นะทุกคน
Many months later.
ตอนนี้ก็สะสมครบเป็นที่เรียบร้อย Energy เอ่อมีอยู่ หนึ่งร้อยแปด อัน แล้วก็ได้โบโลคอมาด้วยนะ เราก็ทำเลยครับเจ้า Starrk กดใช้งานปึ๊บ เอ๋อ๋อ เราไม่มีในส่วนของดาบเจ้า Starrk โอ้โห อะไรกันนี่ <laughs> ลืมไปเลยครับ เราต้องไปทำดาบเจ้า Starrk ก่อน อยู่ตรงเกาะชายหาดนะครับ เราต้องใช้ Energy หนึ่งอันในการทำแล้วก็ Gun Barrel Starrk แล้วก็ Handle แล้วก็ Tool แห่งความเคียวห้าอัน กดไปเลยได้ Starrk มาแล้วอ๋อเราจำเป็นที่จะต้องใส่ title ก่อนเปล่าวะ เช็คก่อน ตอนนี้เราอยู่ใน title ของเจ้า Starrk อยู่แล้ว น่าจะทำได้เลยครับ โอ้โห ลืมไปเลยว่าต้องทำ Starrk วี หนึ่ง ก่อนที่จะทำ วี สอง เอาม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 า กดฮึบ เรียบร้อยครับ Starrk แอล แอล แค่นี้เราก็สะสม ability ครบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับผู้เล่นใหม่นะ นี่ก็คือทั้งหมดของ Noob to Pro สองจุดศูนย์ ครับ ที่เหลือทุกคนก็แยกย้ายไปหา ability ที่ทุกคนต้องการได้เลยนะ แค่นี้ก็น่าจะเริ่มต้นได้สบายๆแล้วนะครับผมนี่ก็คือ Noob to Pro อย่างที่พูดไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณด้วยไปดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย